เด็กหญิง นิยาย
ท่านอ๋องโปรดรับข้าเป็นภรรยา บทที่ 86 ซาลาเปาน้อยอ้วนขึ้นอีกแล้ว น้ำหนักตัวไม่เบาเลย อาหนานกังวลเหลือเกินว่าลูกจะกลายเป็นเด็กอ้วน พอคิดถึงใบหน้าหล่อเหลาของท่านอ๋องกลายเป็นคนอ้วน อย่าให้น่าเกลียดแบบนั้นได้หรือไม่ ไฉนนางจึงรู้สึกว่าลูกสาวเกิดมาเพื่อทำลายภาพลักษณ์ของพ่อโดยเฉพาะ หยิกแก้มยุ้ยของนางแล้ว อาหนานพูดกับแม่นมฉู่ฉู่อ้วนเกินไปหรือเปล่า ดูเหมือนทารกคนอื่นจะตัวไม่ใหญ่เหมือนนาง เราควรควบคุมอาหารของนางหน่อยหรือไม่ คำพูดของอาหนานทำเอาสวีซื่อประหลาดใจ แต่พอคิดถึงคำสั่งของซูมามา นางก็ยิ้มตอบ พระชายา ซูมามาบอกว่าท่านหญิงน้อยเติบโตตามปกติเจ้าค่ะ ตอนคลอดออกมา ท่านหญิงน้อยก็มีน้ำหนักมากกว่าทารกทั่วไปอยู่แล้ว เมื่อบำรุงร่างกายดี ย่อมโตเร็วเป็นธรรมดา งั้นหรือไม่ต้องควบคุมอาหารนางจริงๆหรือ อาหนานยังคงไม่แน่ใจนัก สวีซื่อแทบหัวเราะเสียงฝืด มีมารดาคนใดบ้าง คิดจะควบคุมอาหารของลูก เด็กควรเติบโตขึ้นมาอย่างอ้วนท้วนสมบูรณ์ เหมือนขนมแป้งข้าวเหนียว ถึงจะดีมิใช่หรือ หลังจากสวีซื่อรับรองครั้งแล้วครั้งเล่า ในที่สุดอาหนานก็เลิกกลัดกลุ้มเรื่องที่ลูกอ้วน หวังเพียงว่านางโตขึ้นแล้ว จะไม่กลายเป็นเด็กอ้วนที่มีใบหน้าเหมือนท่านอ๋อง เช่นนั้นย่อมเป็นเรื่องน่าเศร้า อาหนานอุ้มซาลาเปาน้อยหยอกเล่นอยู่นาน น่าเสียดายที่ซาลาเปาน้อยไม่ตอบสนอง แต่พอนางไม่สนใจซาลาเปาน้อย ซาลาเปาน้อยกลับเล่นกับตัวเอง ทว่าพอมีคนไปสนใจนาง นางจะเบิกตาโตดำขลับจ้องผู้อื่น ด้วยท่าทางน่ารัก ไม่ว่าจะหยอกล้ออย่างไร ก็ไม่มีปฏิกิริยาตอบสนอง ทำให้อาหนานหงุดหงิดเหลือเกิน ตัวแค่นี้ก็ดื้อขนาดนี้แล้ว โตไปยังจะใช้ได้หรือ อาหนานทำแก้มป่อง พางขบเม้มดวงหน้าเล็กๆของเด็กจ้ำม่ำ ขบเม้มจนเด็กน้อยดวงตาพร่ามัว ปากเล็กสีแดงเบะออก ทำท่าเหมือนจะร้องไห้ อาหนานอุ้มนางขึ้นมาโยกไปมาทันที ไม่นานก็ปลอบโยนเด็กน้อยได้ ทว่าพอปลอบเสร็จ อาหนานก็ทำแบบเดิมอีก ประคองดวงหน้าเล็กของนาง และขบเม้มจนทั่วรอบหนึ่ง สาวใช้กับแม่นม มองมารดาผู้ไร้คุณธรรม รังแกลูกอย่างพูดไม่ออก จวบจนท่านอ๋องเลิกม่านเข้ามา พวกนางจึงรีบลุกขึ้นคารวะ อาหนานกำลังลวนลามลูกสาว เห็นฉู่ป้าหนิงเข้ามา ก็ประหลาดใจทีเดียว จากนั้นพลันรู้สึกร้อนตัว อดหัวเราะออกมาไม่ได้ และพูดว่า ท่านอ๋อง ลูกอ้วนขึ้นอีกแล้ว ท่านรีบมาดูสิ คนในห้องพร้อมใจกันดูถูกใครบางคน จะเปลี่ยนเรื่องก็ไม่ควรเอาลูกมาเป็นเครื่องมือ พูดแบบนี้ชวนให้คนรู้สึกว่านางโง่งมจริงๆ ฉู่ป้าหนิงสั่งให้คนในห้องออกไป แล้วนั่งลงข้างกายอาหนาน จับจ้องซาลาเปาน้อย ซาลาเปาน้อยไม่ไว้หน้าบิดาตัวเองเช่นกัน เอาแต่จ้องเขานิ่งๆ ด้วยท่าทางน่ารัก อาหนานรู้สึกว่าซาลาเปาน้อยยามนี้น่ารักเป็นพิเศษ น่ารักจนนางใจสั่น จ้องหน้าซาลาเปาน้อย แล้วจ้องหน้าบิดาของซาลาเปาน้อย ที่นั่งอยู่ด้านข้าง อาหนานรู้สึกว่าไฉนสองคนนี้ถึงได้เหมือนกันขนาดนี้หนอทว่าฉู่ป้าหนิงกลับขมวดคิ้ว อาหนานกระพริบตาปริบๆ ไม่รู้ว่าปฏิกิริยาเช่นนี้ของเขาหมายความว่าอะไร หรือว่าความสามารถในการควบคุมตัวเองของเขาดีถึงขั้นนี้ แม้อยู่ต่อหน้าเด็กที่น่ารักขนาดนี้ ก็ยังรักษาใบหน้าสุขุมไว้ได้ดังเดิม หรือว่าเขาไม่พอใจที่เด็กน้อยมีใบหน้าเหมือนเขา ทำท่าน่ารัก ทำลายภาพลักษณ์เคร่งขรึมของเขาแบบนี้ ฉู่ป้าหนิงนั่งอยู่ข้างๆ มองอาหนานหยอกล้อกับลูก ผ่านไปครู่หนึ่ง เขาเรียกแม่นมเข้ามา และส่งลูกให้แม่นม ก่อนจะดึงอาหนานที่มีท่าทางอาลัยอาวรณ์กลับห้อง รอจนอาหนานกลับเข้ามาในห้อง ประตูถูกใครบางคนลงกลอนในที่สุดพอรู้ว่าชายหนุ่มจะทำอะไร อาหนานก็อดหน้าแดงซ่านไม่ได้ วันนี้เป็นวันครบกำหนด2 เดือน ตามที่ซูมามาบอกพอดี เป็นวันแรกของการสิ้นสุดข้อห้าม นางลืมไปเลย คิดไม่ถึงว่าเขาจะจำได้แม่นยำขนาดนี้ควรกล่าวว่าสมแล้วที่เป็นบุรุษอย่างนั้นหรือ เวลาบุรุษใช้ร่างกายท่อนล่างขบคิดไม่น่ากลัว แต่เวลาบุรุษใช้ทั้งร่างกายท่อนบนและท่อนล่างขบคิดพร้อมกัน นี่แหละฝันร้าย ฉู่ป้าหนิงดึงนางเข้ามาในอ้อมกอด ซุกหน้ากับซอกคอนาง และถูไถสูดดม น้ำเสียงแหบพร่า เจ้าอาบน้ำแล้วหรือ เป็นกลิ่นดอกมะลิ อาหนานหดคอ สงสัยว่าบุรุษผู้นี้ต้องเกิดปีสุนัขแน่ๆ ปกติไม่เพียงชอบถูไถนาง ยังชอบกัดนางยิ่งกว่า ร่างกายนางมีอะไรเปลี่ยนไปนิดหน่อย เขามักจะแยกแยะได้ทันที เป็นไขมันหอมกลิ่นดอกมะลิ คนจากจวนอัครเสนาบดีส่งมาให้จากเมืองหลวง อาหนานหลบเลี่ยงการซุกไซของเขาพลางพูด ท่านพ่อของข้าเขียนจดหมายมา ท่านอยากเจอฉู่ฉู่มาก แต่มาไม่ได้ จึงเขียนจดหมายถามพวกเราว่า เมื่อไหร่จะกลับเมืองหลวง อาหนานรู้สึกขัดแย้งในใจเล็กน้อย นางรู้สึกว่าชีวิตในเมืองถงเฉิงดีมาก อิสระเสรี ไม่มีกฎระเบียบและเรื่องวุ่นวายมากมาย แต่คนมากมายในเมืองหลวงต่างตั้งตารอพวกเขากลับไป เขียนจดหมายมาทุกระยะ ถามพวกเขาอย่างเศร้าสลดว่าเมื่อไหร่ถึงจะกลับเมืองหลวง เนื่องจากฉู่ป้าหนิงไม่กลับเมืองหลวง ฮ่องเต้ฉงเต๋อจนปัญญา จึงได้แต่ให้คนใช้ม้าเร็วนำเอกสารบางอย่างมาให้เขาจัดการที่นี่ ดังนั้นจึงมีรถและม้าที่เดินทางไปมาระหว่างเมืองหลวงกับเมืองถงเฉิงถี่มาก ฉู่ป้าหนิงขบคิดเล็กน้อย ก็รู้ว่าอัครเสนาบดีลู่ผู้ถูกเบื้องบนส่งตัวมา เป็นผู้เสียสละ ต้องเป็นเพราะฮ่องเต้ไม่กล้าเร่งรัด จึงได้แต่ให้อัครเสนาบดีลู่เป็นผู้กดดัน จากนั้นอัครเสนาบดีลู่ใช้กลยุทธ์เรียกร้องความเห็นใจจากอาหนาน อาศัยอาหนานโน้มน้าวให้ฉู่ป้าหนิงกลับเมืองหลวง ไม่ต้องสนใจพวกเขา ฉู่ป้าหนิงขบติ่งหูนางเบาๆ ดูดเม้มจนติ่งหูนางมีสีเข้มขึ้น เรื่องนี้ข้าจัดการเอง อาหนานอยากถามเหลือเกินว่าท่านจะจัดการอย่างไร ทว่าเขาไม่เปิดโอกาสให้นางได้พูด ช้อนเอวอุ้มนางขึ้นวางบนเตียง และซุกหน้าลงมาอย่างขยันขันแข็ง คงเพราะไม่ได้ใกล้ชิดกันนานแล้ว ร่างกายนางจึงรู้สึกไม่ชินเล็กน้อย การกระทำของเขาเต็มไปด้วยความข่มกลั้น ช่วงแรกเขาเข้ามาช้าๆ เคลื่อนไหวในระดับตื้นๆ สองตาจับจ้องใบหน้านาง สายตานั้นเหมือนสัตว์ป่าที่กำลังมีความสุขกับเหยื่อที่ล่ามาได้ หิวกระหายร้อนแรง ข่มความรู้สึกอยากขย้ำเหยื่อลงไปในคำเดียวเอาไว้ ทำเอานางเห็นแล้วขนลุก หนังศีรษะชาวาบ แต่ไม่นานเขาก็ไม่พอใจ วิธีการกลืนกินช้าๆแบบนี้ การเคลื่อนไหวรุนแรงขึ้นทุกที โจรจ้วงใส่นางอย่างดุดัน ทุกครั้งล้วนเป็นการถอยออกเล็กน้อย และจู่โจมเข้ามาอย่างลึกซึ้ง จังหวะรุนแรงเช่นนี้ทำให้อาหนานทนไม่ไหว ยื่นมือไป หมายจะผลักเขาทว่าเขากลับจับสองแขนนางมาโอบไหล่ที่ชื้นเหงื่อของตัวเอง ยกเกลียวขาทั้งสองของนางไปเกี่ยวรอบเอวสอบของตน เพิ่มแรงกระแทกกระทันมากกว่าเดิม ช้า ช้าหน่อย นางสะอื้นพลางร้องบอกด้วยน้ำเสียงกระท่อนกระแท่น ทั้งสองคนเหมือนเพิ่งขึ้นมาจากน้ำ เหงื่อชุ่มไปทั้งตัวทว่าชายหนุ่มบนร่างนางยังคงโจนจ้วงอย่างต่อเนื่อง ตึงร่างอ่อนปวกเปียกของนางไว้ในอ้อมกอดเขาอย่างมั่นคง ร่างกายท่อนล่างของพวกเขาแนบสนิทอยู่ด้วยกัน จนยากจะแยกแยะ ท่ามกลางสติพร่าเลือน นางก้มหน้ามองเจ้าสิ่งหน้าตาดุดันที่เคลื่อนไหวเข้าออกเส้นทางเล็กแคบของตัวเองอย่างไม่มีวี่แววของความอ่อนล้าแม้แต่น้อย อาหนานอนอยู่บนเตียง มองชายหนุ่มบนร่าง ใช้ริมฝีปากจุมพิตร่างกายนางอย่างอ่อนโยน ด้วยความเหนื่อยล้า เรือนผมยาวชื้นเหงื่อของเขาตกลงบนตัวนาง ปัดผ่านผิวกายที่ไวต่อสัมผัส นำพาความรู้สึกจักจี้มาให้ คิ้วของเขาคลายออกจากกันแล้ว เจือความรู้สึกเกียจคร้าน และสะท้อนอารมณ์ปรารถนา เขาดูผ่อนคลายสบายใจไปทั้งร่าง คล้ายสิ่งมีชีวิตเพศผู้ในโลกธรรมชาติที่ได้ตอบสนองความต้องการแล้ว ในที่สุดก็ผ่อนจังหวะที่เร่งร้อนลง หมอบอยู่เหนือร่างของเพศเมีย และไหลเลียเคลียคลอช้าๆ ส่วนร่างกายท่อนล่างของนางยังมีวัตถุบางอย่างเคลื่อนขยับช้าๆ ค่อยๆกร่อนสติสัมปชัญญะของนางให้หมดไป ท่านอ๋อง ข้าเหนื่อยมากแล้ว นางเตือนใครบางคนด้วยเสียงแหบแห้ง เขาขบกระดูกไหปลาร้าของนาง เสียงที่ไม่ชัดเจน เจือกลิ่นอายเย้ายวน อีกสองรอบ อาหนานสีหน้าเปลี่ยนไปทันที ดันศีรษะที่อยู่ตรงหน้าอกขึ้นมาอย่างเหลืออด และพูดเสียงคุณ ท่านพูดคำว่าอีกสองรอบมาหลายครั้งแล้วนะ ท่านอ๋อง ท่านจะทำตัวเหลวไหล เพราะถือว่าตัวเองยังหนุ่มไม่ได้ ทำแบบนี้จะทำให้ไตพร่อง ทันทีที่พูดจบ อาหนานก็รู้สึกว่าหน้าอกถูกขบกัดอย่างแรง บางสิ่งตรงร่างกายท่อนล่างของนาง ถูกดันเข้าไปในส่วนลึกของร่างกายกระทันหัน ตามด้วยเสียงแข็งกร้าว ข้าไม่มีทางไตพร่อง อาหนานน้ำตาไหลรินในใจ นางไม่ได้บอกว่าเขาไตพร่อง แค่เตือนเขาว่าอย่าปล่อยตัวตามใจเกินไป ให้ยับยั้งชั่งใจบ้างก็เท่านั้นเอง หลังจากนั้นราวกับต้องการพิสูจน์ว่าตัวเองไม่ได้ไตพร่อง เขาจับนางพลิกตัว ประคองบั้นเอวนางขึ้นมา และเข้าสู่ส่วนลึกในกายนางอย่างรุนแรงอีกครั้ง จากนั้นก็เริ่มเคี่ยวกรำนางอย่างหนักแน่น โดยไม่สนใจเสียงร้องไห้ของนาง เขานอนทับบนกายนางอยู่พักหนึ่ง หลังลมหายใจสงบดีแล้ว ค่อยยืดตัวไปนอกม่าน หยิบผ้าแพรสะอาดผืนหนึ่ง มาเช็ดสิ่งที่อยู่บนร่างนางออก ทำความสะอาดตัวเองเล็กน้อย ก่อนจะกอดนางหลับไป อาหนานปรือตามองการกระทำของเขา จนกระทั่งพบว่าเขาไม่ทำอะไรแล้ว เพียงแต่กอดนางเข้านอนเท่านั้น นางจึงปล่อยให้ตัวเองจมดิ่งสู่ห้วงนิทรา แต่ก่อนที่จะหลับไป นางแปลกใจเล็กน้อย ดูเหมือนแต่ก่อนเขาไม่เคยปลดปล่อยข้างนอกเลยนี่นา เวินเหลียงถือจดหมายลับอยู่ในมือ อ่านเสร็จก็หัวเราะเบาๆ ครั้นสองคนในห้องเงยหน้ามามองเขา เขาอมยิ้มเอ่ยว่า ท่านอ๋อง ท่านแม่ทัพ ราชสำนักเป่ยเย่วุ่นวายแล้ว เหยียนลี่ลูบฝ่ามือยิ้ม ฮึกษัตริย์เป่ยเย่มีบุตรชายอยู่มาก อีกทั้งแต่ละคนยังกำยำแข็งแรง เต็มไปด้วยความมักใหญ่ไฟสูง ต่างหมายปองตำแหน่งนั้น กษัตริย์เป่ยเย่แก่แล้ว ไม่มีความห้าวหาญเหมือนเช่นแต่ก่อน ไม่แปลกที่เป่ยเย่จะเกิดความวุ่นวาย วุ่นวายแค่ไหน ฉู่ป้าหนิงถามเสียงทุ้ม เวินเหลียงยื่นจดหมายลับในมือให้เขาอ่าน เอ่ยว่า ท่านอ๋องดูเอาเองเถอะ พอฉู่ป้าหนิงรับจดหมายไป เวินเหลียงก็คลี่พัดด้ามจิ๋วในมือโบกไปมา แสงอาทิตย์สีทองในเดือนสามส่องผ่านหน้าต่างเข้ามาในห้อง สาดลงบนร่างของชายหนุ่มชุดขาวผมดำ ทำให้ใบหน้าหล่อเหลาของเขาเหมือนถูกล้อมกรอบด้วยแสงสีทอง สง่างามอย่างไม่มีผู้ใดจะเทียบได้ สูงส่งสง่าผ่าเผย จนผู้อื่นมิกล้ามองสบตา ทว่าบุรุษที่บริสุทธิ์สูงส่งไม่มีผู้ใดเทียบได้คนนี้แหละ อาศัยเพียงคำพูดไม่กี่คำ ก็สามารถทำให้แผ่นดินทุ่งหญ้าล่มสลายได้ ปีก่อนเวินเหลียงหารือกับฉู่ป้าหนิงเกี่ยวกับสถานการณ์ในเป่ยเย่ฉู่ป้าหนิงให้เวินเหลียงไปร่างแผนการมา จุดประสงค์คือทำให้เป่ยเย่วุ่นวาย หลังจากเห็นแผนการที่เขาร่างแล้ว ฉู่ป้าหนิงมอบหมายให้เขาเป็นผู้จัดการเรื่องนี้ ใช้เวลาเพียงปีเดียวเท่านั้น เป่ยเย่ก็ถูกเขาก่อกวนจนวุ่นวาย อีกทั้งตอนนี้ยังโกลาหลอย่างยิ่ง องค์ชายใหญ่เป็นคนโง่ แต่กำลังฝ่ายมารดามิอาจดูถูกได้ องค์ชายรองแม้มีใจทะเยอทะยานและมีแผนการ แต่ถือกำเนิดจากทาส กษัตริย์เป่ยเย่ไม่มีทางเลือกเขาเป็นผู้สืบทอด องค์ชายสามมีความกล้าหาญทว่าขาดอุบาย วันๆรู้จักแต่เข่นฆ่าและกดข่มพวกที่ไม่ใช่ฝ่ายตน หากเขาขึ้นครองบัลลังก์จะต้องทำให้ขุนนางเก่าแก่ในราชสำนักไม่ยอมรับแน่ องค์ชายสี่เป็นคนใจคอคับแคบล่วงเกินคนมาไม่น้อย หากเขาได้บัลลังก์เชื่อว่าพี่น้องและคนเก่าคนแก่ทั้งหลายต้องใคร่ครวญว่าพวกตนควรทรยศแผ่นดินและสวามิภักดิ์ศัตรูดีหรือไม่ องค์ชายห้าอ่อนแอ ยากจะรับตำแหน่งใหญ่ องค์ชายหกพิการแต่กำเนิด ยากจะรับหน้าที่สำคัญ องค์ชายเจ็ด เหยียนลี่กับฉูป้าหนิงเงยหน้ามองกุนซือที่บรรยายด้วยน้ำเสียงเรียบเรื่อยพร้อมกัน แสดงสีหน้าสงสัยที่เขาหยุดพูดกระทันหัน องค์ชายเจ็ดตูหลัวคุย องค์ชายที่กษัตริย์เป่ยเย่ให้ความสำคัญมากที่สุด ทั้งยังปรารถนาให้เขาเป็นผู้สืบทอดตำแหน่งของตน ช่างเป็นบุรุษที่น่าหวั่นใจจริงๆ หมู่นี้ตูหลัวคุยเป็นอย่างไรบ้าง ฉูป้าหนิงถาม เวินเหลียงจับกระแสความเย็นชาในน้ำเสียงทุ้มต่ำของเขาได้ รู้สึกสะดุ้งในใจ และเอ่ยว่า เขาเคยปรากฏตัวในชนเผ่าทุ่งหญ้าที่อยู่ไม่ไกลจากราชสำนักเป่ยเย่แต่ไม่นานก็หายตัวไปเวินเหลียงพูดด้วยท่าทางจนใจเล็กน้อย กษัตริย์เป่ยเย่มีองค์ชายมากมาย นอกจากองค์ชายที่กล่าวมาข้างต้นแล้ว ที่เหลือล้วนอายุน้อยเกินไป สภาพร่างกายของกษัตริย์เป่ยเย่รอพวกเขาเติบโตขึ้นมาไม่ไหว มีเพียงตูหลัวคุยที่มีหวังจะได้ครองบัลลังก์มากที่สุด ตูหลัวคุยมีความกล้าหาญและมีอุบาย กำลังฝ่ายมารดาก็ไม่อ่อนแอ เขาเจ้าเล่ห์เหมือนหมาป่าในทุ่งหญ้า มักจะหาหนทางหลบหนีได้ทุกครั้ง เวลาจะถูกจับตัว เขารู้ดีว่ายามนี้ราชสำนักเป่ยเย่วุ่นวาย กษัตริย์เป่ยเย่ป่วยอยู่ในวัง แต่กลับไม่ค่อยปรากฏตัว เฝ้าดูพี่น้องช่วงชิงอำนาจอย่างนิ่งเฉย ทว่ากลับไม่หยุดยั้ง แสดงว่ามีจุดประสงค์ในใจ ดังนั้นตูหลัวคุยจึงตัดสินใจอย่างเฉียบขาดที่จะเก็บกำลังอำนาจของตัวเองในทุกๆทางไว้ก่อน ชูป้าหนิงขมวดคิ้วเวินเหลียงหยิบจดหมายลับฉบับหนึ่งออกมาจากกองจดหมายลับมากมายที่สายสืบส่งมาให้และมอบให้ชูป้าหนิงเอ่ยอย่างระมัดระวัง ท่านอ๋อง ท่านดูสิ่งนี้ ดูแล้วห้ามโกรธเด็ดขาด สีหน้าของเวินเหลียงตอนนี้เหมือนเด็กหนุ่มที่กลัวผู้บังคับบัญชาจะโกรธ ท่าทางระแวดระวังถึงขั้นขยับไปอยู่ข้างกายเหยียนรี่ ท่าทางเหมือนขอให้อีกฝ่ายคุ้มครองตนด้วย ฉูป้าหนิงปลายตามองเขาเรียบๆ รับจดหมายมาและกวาดตาดูครู่หนึ่ง หลังจากนั้นห้องทั้งห้องก็หนาวเหน็บเหมือนมีลูกเห็บตก ทำเอาเวินเหลียงกับเหยียนลี่หนาวจนแทบกอดกันตัวสั่น จือซิวบอกสายลับในเป่ยเยี่ยให้จับตาดูตูหลัวขุยทุกฝีก้าวและฆ่าเหยาเข่อเหรินซะ วันเหลียงเห็นว่าแม้เขาจะมีใบหน้าเคร่งขรึม แต่ดวงตากลับเยียบเย็นเหมือนผลึกน้ำแข็ง ส่อเขาพายุกำลังมาทำให้คนเห็นแล้วอดกลัวไม่ได้ เขารีบผงกศีรษะ เกรงว่าท่านอ๋องผู้นี้จะควบคุมอารมณ์ไม่อยู่ หากตัวเองตกเป็นที่ระบายโทสะของเขาไปด้วยย่อมแย่ จือซิวเจ้าจับตาดูทิศทางการเคลื่อนไหวของเป่ยเย่ต่อไป มีอะไรมารายงานข้า ฉู่ป้าหนิงสั่งเสร็จก็ออกจากค่ายทหารทันที จวบจนใครบางคนจากไปแล้ว สองคนในห้องจึงรู้สึกอบอุ่นขึ้น เหยียนลี่ขยับเข้าไปถาม จือซิวเกิดอะไรขึ้นหรือไฉนท่านอ๋องจึงโมโหเช่นนี้ เวินเหลียงถอนหายใจตอบว่า เหยาเข่อเหรินกลายเป็นสตรีของตูหลัวขุยแล้ว เวินเหลียงเห็นอีกฝ่ายยังคงทำหน้างุนงง จึงพูดต่อ นางหน้าตาเหมือนพระชายามาก เหยียนลี่คล้ายจะเข้าใจ ถามว่า หรือว่าเรื่องแค่นี้ท่านอ๋องก็ทนไม่ได้ เวินเหลียงยิ้มเจือน เขาเข้าใจความหมายของเหยียนลี่ คิดว่าแม้ท่านอ๋องจะเป็นโรครักสะอาด ความรู้สึกหวงแหนภรรยามีมากเพียงใด ก็ไม่น่าจะใส่ใจเรื่องของสตรีที่มีหน้าตาเหมือนภรรยาว่าตกเป็นของใคร อีกทั้งสตรีผู้นั้นแค่หน้าตาเหมือน ไม่ใช่ภรรยาตัวเองจริงๆเสียหน่อย ไม่ควรจะสนใจว่านางเป็นของใคร แต่เวินเหลียงจะบอกเหยียนลี่ได้อย่างไรว่า ตูหลัวคุยเคยลักพาตัวพระชายาไป ทั้งยังเกลียดชายาสู้อ๋องเข้ากระดูกดำ ภายใต้สถานการณ์เช่นนั้น หากบุรุษผู้นั้นยังยอมครอบครองสตรีที่มีรูปโฉมคล้ายกับสตรีที่ตนเกลียดชังมากที่สุด เช่นนั้นจิตใจของเขา เวินเหลียงถอนหายใจในใจ เกรงว่าความรู้สึกที่ตูหลัวขุยมีต่อพระชายาสู้อ๋อง คงไม่ธรรมดาเสียแล้ว สู้อ๋องเองก็ตระหนักถึงข้อนี้ ถึงได้โมโหเช่นนี้กระมัง อาลี่ข้าไปก่อนนะ เวินเหลียงไม่รู้จะพูดอะไร ทิ้งคำพูดไว้แค่นี้และจากไป เพิ่งออกจากค่ายทหาร เวินเหลียงก็ต้องประหลาดใจ เมื่อพบว่าฉู่ป้าหนิงยังอยู่ เขายืนอยู่ไม่ไกลออกไปนัก ร่างกายเหยียดตรง แสงอาทิตย์ยามสนธยาตกกระทบร่างของเขา ดึงให้เงาของเขายืดยาวออกไป รถม้าคันหนึ่งจอดอยู่ด้านข้าง คนผู้หนึ่งก้าวลงมาจากรถม้า ก่อนจะโผล่เข้ามากอดฉู่ป้าหนิงแน่น โดยไม่พูดพร่ำทำเพลง ท่านอ๋อง เสียงของชายหนึ่งหญิงหนึ่งดังขึ้นพร้อมกัน ฉู่ป้าหนิงหันกลับไป เห็นอาหนานนั่งอยู่บนเกี้ยวไม่ไกลนัก ยังมีบุรุษอ่อนเยาว์ที่นั่งอยู่บนหลังม้าอีกคน เสียงร้องสองเสียงดังขึ้นมาจากอาหนานและบุรุษหนุ่มผู้นั้น อาหนานจ้องหญิงสาวในอ้อมกอดของฉู่ป้าหนิงเขม็ง จากนั้นเลื่อนสายตาขึ้นไป เห็นใบหน้าสงบนิ่งของเขากับดวงตาสีดำเข้มลึกที่แยกแยะอารมณ์ไม่ถูก อาหนานไม่ปฏิเสธว่าเห็นภาพนี้แล้ว นางรู้สึกหึงหวงและโมโห เขาเป็นโรครักสะอาดไม่ใช่หรือ แล้วทำไมถึงไม่ผลักสตรีคนนั้นออก ฟังต่อทันทีไม่มีสะดุด สมัครสมาชิกพรีเมียม ดูก่อนใครทุกวัน สมัครไม่เป็น ทำตามคลิปนี้ได้เลย หากยังไม่สะดวก สามารถสนับสนุนด้วยการกดไลค์ กดติดตาม และคอมเมนต์ให้กำลังใจเด็กหญิงนิยายแทนได้นะคะ